สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บ้านแดง เอฟ ซี บ้านเขียว เอฟ ซี บ้านฟ้า เอฟ ซี บ้านดำ เจอผม boyprajak นะครับ อ่าที่จะพา อ่าลูกค้าทุกท่าน อ่าจะพาไป ทดลองดูดน้ำกันนะครับ นี่เป็นรถหกล้อ เอ็น เอ็ม อาร์ นะครับผมต่อแท้งดูดสิ่งปฏิกูลขนาด หกพัน ลิตรทำเป็น สีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็จะไปลองน้ำกันนะครับ อ่านี่จะไปลองน้ำกันนะครับ นี่ก็ พร้อมแล้วนะครับ สายยาง สายดูด ขนาดสองนิ้วก็ขึ้นแล้วพร้อมแล้ว นะครับ อ่า แล้วก็ตามไป กับผมได้เลยครับ นี่ก็เดินทางไปลองว่าระบบดูดที่เราติดตั้ง มานี้นะครับอ่าเป็นปั๊ม เอ สี่สาม นี้ก็จะดูดขึ้นดีไหม นะ อ่าไปดูกันนะครับ นี่ก็มาถึงแล้วนะครับจุดรองน้ำ นะครับ อ่าด้านข้างนี้ยังเป็นนาข้าวอยู่เลยนะครับ
ใช่
อ่า
อ่าหน้าเข้า
นี่จุดรองน้ำครับอ่า
เออ
อ่าจุดจุดเดิมนะครับจุดประจำนะ <laughs> นะอ่าจุดเดิมจุดประจำนะครับมาลองน้ำอยู่ตรงนี้ครับอ่าระยะทางมันก็ไม่ไกลอ่านะโอเคอ่าเดี๋ยวลงก่อนแป๊บนึง ถอยมาอีกบ่
บ่
สำนีเตี่ย อ่า นี่นะจุดรองน้ำที่เดิมนะครับ อ่าอันดับแรกก็ อ่าเช็คสายก่อน นะครับ เช็คสาย แล้วก็เอาสายใส่ อ่าท่อต้องดูดนะครับ ใช้ สายยาง นะฮะ พันให้มันแน่น นะครับ ครับอันนี้ก็ ผูกสายยางแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่อันนี้ก็จะ ไปลองสตาร์ทดู นะครับเอาสตาร์ทเลย อ่านี่สตาร์ท อ่าหยับคาด อ่าเข้าเกียร์ฝากนะครับ หรือเกียร์ปั่น นะครับแล้วก็ เร่งรอบ อ่าเดินเบา นิดนึงครับ อ่า อ่าเร่งเพิ่มมา สักครึ่งรอบ นะครับ อ่าเสียงก็ประมาณนี้ นะครับ อ่ะ มาดู ว่า ปั๊ม เอ สี่สาม จะแรงแค่ไหนจะใช้เวลานานไหม นะครับ อ่านี่ เข้าเกียร์เมื่อกี้ เกียร์ฝากหรือเพลาปั่นทำงานแล้วนะครับ อ่า ส่งไปยัง ปั๊มนะครับ อ่าเสียงนิ่มครับ ไม่ เสียงไม่ดังไม่แรงนะครับ อ่าเสียงนิ่มหม้อกาแฟนี่ก็เติมน้ำมัน เกียร์เบอร์เก้าสิบไปแล้วครึ่งหนึ่งนะเพื่อที่จะลองระบบ นะครับ อ่า รอ นิดนึงครับสัก ครึ่งนาที ให้มีแรงดูดให้มีแรงลมก่อน นะครับ อ่าแรงลมเริ่มมาแล้ว นะครับ อ่าแรงลมเริ่มมาแล้วนะครับ ก็สัก ครึ่งครึ่งนาทีได้ นะครับอ่ะ อันนี้ก็ แรง ดูดแล้วนะครับ อ่านะฮะเริ่ม เริ่มดูดเข้าแล้วนะครับ จับสายนิ่งๆ อ่า อันนี้คือ มาลองดูดน้ำให้รู้นะครับ อ่า ว่าจะดูดขึ้นดีแค่ไหนนะครับ ของ ถัง หกพัน ลิตรอ่าสีน้ำเงิน อ่ารุ่นใหม่ นะครับ อันนี้ รอแรงลมนะครับอ่านี่แล้วครับเริ่มแล้วครับ อ่า ใช้เวลาไม่นานนะครับอ่า น้ำ อ่าเริ่มดูดเข้าแล้วครับน้ำเริ่มวนแล้ว อ่า เนี่ยน้ำเริ่มวนแล้ว อยู่ที่ นี่นะครับดูที่ปลายสายนะครับ นี่ฮะ ดูดเข้าแล้วครับนะครับ อ่า อย่าเป็นน้ำวนนะครับ อ่า นี่ดูดเข้าแล้ว นะครับ นี่ฮะ เข้าไปแล้วครับ นี่ก็ ใช้เวลา มาสักพักแล้วนะครับ อ่าประมาณ สี่ถึงห้า นาทีได้ นะครับ อ่าน้ำเข้าไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็กะว่า จะเอาให้เต็มถังนะครับ กะว่าจะเอาให้เต็มถังเลยนะครับ พอ ครับอันนี้ก็ได้ที่แล้วเต็มแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูน้ำ
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำขึ้นวนเดี๋ยวดับไปดับเครื่องก่อน
อ่า อ่าเดี๋ยวไปดับเครื่องยนต์ก่อนนี่น้ำขึ้นแล้วครับ
ดับเครื่องยังโดดได้มัน
อ่านี่น้ำขึ้นแล้วถึงน็อตตัวที่สองแล้วครับ อ่า ถ้ายังดับเครื่องยนต์ นะถอนเกียร์ฝาก นะครับ
ดับเลยเลยคอยคอยถอนเด้อ
ก็ก็ยังมีลม ก็ยังมีลมอยู่นะครับ อ่าลมนี้ก็จะใช้ดูดอยู่เหมือนเดิม นะครับอ่ามีท่านผู้ชมมา มาชมด้วย <laughs> ครับก็ยังมีลมดูดอยู่นะครับ น้ำก็ยังขึ้นอยู่นะครับ อันนี้ก็ ใช้เวลาไป สิบนาที น่าจะได้นะครับประมาณสิบนาที แต่ว่าสิบนาทีที่นี้ คือดูดเต็มถังเลยนะครับ หกพัน ลิตร อ่ะถือว่าเต็มเลย หกพัน ลิตรนะ ในความเป็นจริงเวลาเราไปดูดที่ บ้านลูกค้าเนาะถัง อ่าบางบางหลังนะ บาง บางลายอ่าบางบ้าน อ่าก็จะมีแค่สามท่อน สามท่อนนี้ก็ใช้เวลาดูดจริงๆก็สามนาทีครับ เนาะ ถือว่า ท่อนละนาที นะ ท่อนละหนึ่งนาที สี่ท่อนก็สี่นาทีแป๊บเดียวครับแต่อันนี้ผมใช้ อ่าดูดทั้งถัง หกพัน ลิตรเต็มนะครับก็เลยใช้เวลาโดยรวม นะครับที่ดูดแล้วก็เต็มขนาดนี้ จน ฮะเต็มขนาดนี้นะครับ นี่ถึงน็อตตัวที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ตัวที่สี่นะครับ อ่าถึงน็อตตัวที่สี่เลยนะครับ อันนี้ก็ หกพัน ลิตรนะครับ อ่าถือว่าดูดขึ้นเร็วมากนะครับ อ่าสิบนาที ได้ หกพัน ลิตรเต็มนะครับ ฮะดูยางครับ <laughs> ยางนี้เกือบแบนเลยนะครับรับน้ำหนัก นะครับ อ่าพอลมหมดแล้วแล้วก็ อ่าเก็บสายนะครับ อ่า พอพอเก็บสายปุ๊บนะน้ำก็จะออกเลย นะครับ การเทนะครับ ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมออกไกลๆก่อนครับเออ นี่นะครับ สิบนาทีนะครับ ใช้เวลาสิบนาทีนะครับอ่า หกพัน ลิตรเต็มถังเลย นะครับ หกพัน ลิตรเต็มถังเลยนะครับ อ่าปั๊ม เอ สี่สาม นะครับ อ่าถ้าจะให้เร็วนะครับเปิดวาล์วข้างบนเอาชี้ที่วาล์วข้างบน อ่าเปิดวาล์วตรงนั้นช่วยนะครับ น้ำออกเร็วเลยนะครับ อ่าดูครับ อ่า นี่นะครับ ระบบดูดของบอยประจักษ์นะครับ อ่าถ้า เอฟ ซี หรือลูกค้าท่านไหนอยากได้ นะครับก็โทรมาปรึกษาได้โทรหาผมได้เบอร์โทรศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สี่ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับย้ำนะครับศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สี่ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับอยากได้ รถ ดูดสิ่งปฏิกูลใหม่ป้ายแดงนะครับไม่ว่าจะเป็นถังขนาด สี่พัน ลิตร หกพัน ลิตร เจ็ดพัน ลิตร เก้าพัน ลิตร หมื่น ลิตรนะอ่าไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเขียวมิ้นท์สีน้ำเงิน หรือว่าสีส้มหรือว่าสีที่ลูกค้าอยากได้ต้องการ ก็ โทรมาสอบถามกันได้นะครับอ่าโทรมาสอบถามได้นะครับ ถ้าท่านอยากได้ไปเพิ่มในธุรกิจของท่านก็ฝากไว้หน่อยนะครับ อย่าลืมนะครับอยากได้รถใหม่ ดูดสิ่งปฏิกูลป้ายแดงนะครับรถอีซูซุนะครับให้นึกถึงผมบอยประจักษ์ครับผม